ครับคลิปนี้สปอย Captain America Brave New World นะครับผมกัปตันอเมริกาศึกฮีโร่จักรวาลใหม่นะต้องบอกคำเดียวว่าโห สนุกมาก สนุกมากๆนะผมซึ่ง มันก็จะมีความเห็นบางส่วนที่ บางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบส่วนตัวผมรู้สึกว่าอยู่ในระดับที่ผมชอบนะ คือมันก็ให้ความบันเทิงได้ดีนะส่วนแอคฉากต่างๆฉากบู๊มันๆมีแน่นอนเรื่องนี้นะครับผมก็รู้สึกว่าผมขอให้คะแนนไปที่7ก่อนเลยนะอันนี้คือเริ่มเลยนะคือได้ให้7เต็ม10ก่อนเลยนะครับผมแต่ ผมอยากจะบอกว่าระหว่างทางหนังเนี่ยมันค่อนข้างมีความ เรียกว่ามันก็ช้าเนาะคือระหว่างทางของหนังเรื่องนี้คือบางทีก็เฮ้ย มันก็ยาวไปอะแต่เรื่องนี้เขาจะเน้นการเมือง การ ขัดแย้งทางประเทศการทำสนธิสัญญาสนธิสัญญาอะไรกันนะกับญี่ปุ่นนะคือก็มันเรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับ คือเรื่องราวใหญ่ๆเนี่ยจะเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนว่าใครมันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการ ลอบสังหารหรือการสังหารประธานาธิบดีนะครับผมโห ประธานาธิบดีนี่ก็ เราได้ดูในตัวอย่างแล้วเป็นฮักแดงนะครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับผม คือผมก็รู้สึกว่ามันหนังมันให้ความบันเทิงได้ ดีในระดับหนึ่งนะครับผมก็ไม่ค่อยมีฉากที่โหดมากมายนะครับผมชอบฉากที่ ฉากแรกเลยนะที่ผมชอบคือฉากที่เขาปะทะกันบนทำเนียบขาวอันนี้คือสนุกมากที่เหมือนแบบยิงกันทำเนียบขาวส่วนฉากที่สองที่ผมชอบคือฉากที่มันตีกันอะ ไอ้ฮักแดงสู้กับกัปตัน ที่มันตีกันบนซากุระอ่ะอันนั้นสนุกแล้วก็ฉากที่เป็นเครื่องบินรบของญี่ปุ่นสู้กัน คือผมก็อยากจะพูดอย่างนี้ว่า ทำไม สหรัฐเขามีแบบ มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่น่าจะแข็งแกร่งกว่าญี่ปุ่นแต่ดูมันดูสหรัฐมันดูเหมือนแบบเกรงใจญี่ปุ่นไม่กล้าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ คืออาวุธยุทโธปกรณ์คือเยอะกว่าคนก็เยอะกว่าถ้าสหรัฐเอาจริงผมว่าญี่ปุ่นตายว่ะเรื่องเนี้ยนะครับเรื่องนี้เขาก็พยายามเหมือนเป็นพันธมิตรนะเพราะว่า อันนี้เรื่องชีวิตจริงแล้วถ้าชีวิตจริงอ่ะเขาสู้กันในสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะก็ญี่ปุ่นก็เป็น ฝ่ายพ่ายแพ้ไปในสงครามโลกครั้งที่สองนะซึ่งมันก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับสงครามโลกเหมือนกันนะเรื่องนี้นะครับก็ อย่างที่บอกครับว่า ญี่ปุ่นกับ อเมริกาเรื่องนี้มันดูเหมือนจะเป็นตีกันเล็กๆน้อยๆมันเหมือนเป็นแบบพันธมิตรบ้างตีกันบ้างอะไรอย่างงี้มันก็ เป็นเรื่องที่ น่าจะมันน่าจะขยี้หนักกว่านี้นะแต่เรื่องนี้มันเหมือนไปเน้นทางสืบสวนสอบสวนด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไอ้เรื่องสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ ระทึกขวัญอยู่นะครับอันนี้ก็พูดกันตามตรงเลยว่า มันอาจจะมีช้าบ้างอะไรบ้าง แต่มันก็สนุกนะ อันนี้ผมชอบนะ ก็อย่างที่บอกผมให้7เต็ม10นะผม กัปตันอเมริกาคนนี้เนี่ย เหมือนจะได้เปรียบกับคนเก่า คนเก่ามันก็ได้มันก็โหดนะ ความเก่งมันก็เฮ้ยนี่มันนะแต่คนนี้อ่ะคนใหม่เนี่ยมันมีความได้เปรียบทางด้าน การป้องกัน เพราะว่ามันมีปีกของไอ้พวกฟอลคอน แล้วมันก็มีเหมือนแบบ ที่มันแบบวากันดาที่วากันดามันจะพวกผลิตพวกอาวุธใช่ไหมมันมีอาวุธใหม่ด้วยแต่ผมจำชื่อไม่ได้นะ เรื่องนี้มีเปิดด้วยนะว่าเป็นอาวุธใหม่มันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับว่า มี end credit ก็ ไอ end credit อ่ะผมอยากจะบอกว่าเหมือนจะเป็นปูทางไปอเวนเจอร์อะไรอเวนเจอร์ภาคหน้าๆอย่าง Secret War อะไรอย่างนี้นะเอออันนี้ก็มีทางเป็นไปได้ส่วน ความน่าจะเป็นของกัปตันที่จะมีภาคต่อไปหรือเปล่าผมคิดว่าไม่น่านะเขาน่าจะประยัดลงไปในรวมมิตรลงไปในอเวนเจอร์แล้วล่ะ ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าเขาต้องรวมมิตรกันอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีทางที่จะแบบ จะมาทำเดี่ยวเดี่ยวอย่างนี้อีกแล้วอะเพราะว่า ต้องดูกระแสคนดู คือตอนนี้กระแสคนดูมีมันก็เสียงแตกอีกแล้วอะนะครับ มันก็จะมีชอบกับไม่ชอบอีกแล้วนะ มันก็ค่อนข้างเสียงแตกนะ ทางฝั่งอเมริกาเนี่ยก็เสียงแตกพอสมควรนะครับผมส่วนทางบ้านเราบ้านเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ บ้านเราก็ ชอบมันง่ายๆเลยชอบกับไม่ชอบนะ บ้านเราก็อยู่ฝั่งที่ก็ปานกลางนะ อันนี้คือประเทศไทยเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่เขาก็บอกว่าปานกลางปานกลางนะ คะแนนส่วนใหญ่เรื่องนี้ไม่ค่อย ที่ผมไปดูรีวิวมานะ ส่วนใหญ่เต็มที่ให้8แค่ให้9นะ แต่ บางช่อง บางที่ยังไม่ให้10นะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแล้วแต่คนหรือเปล่านะ แต่บางที่ยังผมยังไม่เคยเห็นใครเรื่องให้อเวนเจอร์ เอาเวนเจอร์ไอภาคเนี้ย Brave New World อะให้10อะยังใครให้10ก็ลองบอกด้วยนะผมก็คิดว่าให้สัก7แล้วกันเพราะว่า มันก็ยังมีช็อตที่ผมยังไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะนะอันนี้คือความรู้สึกจริงๆเลยนะแต่ฉากโจมตีกันฉากสู้กันมันๆอ่ะคือเฮ้ยเกินร้อยเกินพันแน่นอน เพราะว่าสนุกจริง ๆ นะ มัน ไม่ค่อยได้ดูหนังฮีโร่แล้วสมัยนะเพราะว่าเราเพิ่งเจอหนังฮีโร่ที่มันไม่ค่อยดีมา พอมาดูเรื่องนี้ไอ้เรื่องนี้มันก็ไม่ค่อยดีมากหรอก แต่มันก็ ช่วยแบบ ให้มัน สนุกนะครับผม ก็ต้องรอนะ ปกติหนังฮีโร่น่ะ ส่วนใหญ่นะ เขาจะไม่ spoil ฉากที่มันๆเว้ยแต่เรื่องนี้มัน spoil แต่ตัวอย่างของไอ้ Brave New World มัน spoil ฉากสู้กับ Red Hulk เนาะนะแต่ฉากอื่นๆก็อย่า spoil นะครับผม คือทางที่ดีก็อย่าเพิ่งดูตัวอย่างเลยนะอันนี้คือทางที่ดีนะ เพราะว่ามันเหมือนขาดความมันอะเพราะว่ามันมีหลายเรื่องแล้วที่ โดยเฉพาะนะไอ้ค่ายวอร์เนอร์คือ อันนี้ผมพูดได้เลยนะไอ้ค่ายวอร์เนอร์คือมันชอบปล่อยฉากมันๆอะลงในตัวอย่าง นะไอ้ค่ายวอร์เนอร์คือผมเห็นบ่อยมากปล่อยฉากสนุกสนุกไว้ในตัวอย่างบางเรื่องไอ้ล่าสุดไอ้ Godzilla X Kong New Empire โหมันปล่อยฉากมันๆมานี่เวลาไปดูในโรงมันก็รู้สึกไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็รู้สึกเฉยๆนะแต่เรื่องนี้มันปล่อยฉากไอ้ตีกับ Red Hulk มาแล้วแต่ก็ดีแต่ดีนั้นที่มันไม่ค่อยปล่อยไอ้ฉากที่มันสู้กันกับญี่ปุ่นอะคือถ้าปล่อยฉากญี่ปุ่นนี่ผมคิดว่าหนังเรื่องนี้น่าจะ drop เลยนะ นะครับแล้วก็ เรื่องราวเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดถึงนะมันก็เกี่ยวกับว่า มีคนไปแบบบงการให้ เพื่อนพระเอกหรือรุ่นพี่ของพระเอกแล้วเขาไป พยายามโจมตีประธานาธิบดีก็ประมาณนี้ก็สืบสวนสอบสวนกันไปเฮ้ยใครจะเป็นตัวร้ายอะไรอย่างนี้ซึ่ง มันก็จะมีคนที่อยู่เบื้องหลังเหมือนกันนะครับที่เหมือนเป็นคนผลิตยาให้ประธานาธิบดีนะที่มาเป็นเรดฮักนี่แหละนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบนะว่าใครเหมือนกันแต่ก็ ตื่นเต้นดีสนุกดีนะครับสำหรับไอ้พวกฉากที่มันนะครับซึ่งเราก็จะเห็นว่าพอช่วง15นาทีสุดท้ายมันดูเหมือนแบบตัวมันเริ่มแดงตัวมันใหญ่ตัวมันอะไรอย่างนี้คือมันก็เป็นสัญญาณแล้วบอกว่าเฮ้ยเป็นเรดฮักแน่นอน นะครับ ถามว่า Avenger เนี่ยผมรู้สึกว่า Avenger พักหลังๆนะ MCU อ่ะมันค่อนข้างที่จะ drop มากเลยมันเหมือนมันจะดับแล้วคืออย่างนี้คือ MCU อ่ะ ภาคคือปีที่แล้วมันก็มีอะไรมากอบกู้แล้วไอ้ Deadpool and Wolverine อันนั้นก็กอบกู้แล้วนะกอบกู้ MCU มากเลยนะคือทำให้แบบหนังสนุกมากๆเลยตั้งแต่เอา Deadpool เข้ามาใน Marvel นะจริงๆเฮ้ยจริงๆ Deadpool มันอยู่ค่ายอื่นแต่ ดิสนีย์มันก็ไปซื้อมาแล้วผมตอนนี้ก็อยู่ค่ายเดียวกันแล้วนะครับผมอยู่ในเครือเดียวกันอยู่ในดิสนีย์แล้วมันก็ซึ่งผมก็อยากบอกว่าดิสนีย์มันหนังเด็กนะอันนี้เรื่องจริงนะ ดิสนีย์มันหนังเด็กนะก็จะไปทำโหดอะไรก็ไม่ได้แล้วเรื่องนี้ สังเกตเลยนะว่า Brave New World ไม่ค่อยโหดมากนะอันนี้เหมือนให้ขายทั้งเด็กให้ดูด้วยเพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็คงรู้ว่าเด็กชอบดู Captain America ชอบดูอะไรอย่างนี้นะเขาขายเด็กโดยเฉพาะเลยนะเรื่องเนี้ย แบบเอามันๆอะตีกันมันๆส่วนเดดพูลก็ไม่ค่อยขายเด็กเท่าไหร่นะ คำหยาบคายคำมันฉากรุนแรงกว่าเลือดสาดมันก็รุนแรงอะนะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งปีที่แล้วไอเดดพูลนะเพิ่งมากอบกู้นะแต่เรื่องนี้จะพูดว่า มัน drop จากเดดพูลมาเยอะเหมือนกัน ตอนเดดพูลผมให้9นะเออ9ให้8ให้9เนี่ยแหละเราๆนะ7 8 9แหละเราๆนั่นแหละนะแต่เรื่องนี้ผม drop มาให้เหลือ7พอนะเพราะว่าเฮ้ยมันก็ บางช่วงบางตอนมันก็ เรียกว่าเอื่อยๆเหมือนกันนะจะหลับเหมือนกันนะประมาณนี้แต่ก็ไม่หลับนะ แล้วก็อย่างที่บอกครับใครไปดูเรื่องนี้นะ2 ชั่วโมงกว่าๆนะไปเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเพราะว่าเข้าห้องน้ำคือผมจะไปวันเนี้ย ผมดูอยู่ฉากหนึ่งไอ้ฉากที่ ไอ้แซมวิลสันมันกำลังจะขับรถไปหาอีเพื่อนมันอะ ลุกโคตรยากแล้วมันก็มีอาชญากรรมคนหนึ่งอะที่มันเป็นเหมือนกบฏอะมายิงอะคือผมออกตอนนั้นเลยคือโคตรเสียดายนะครับคือ ต้องเข้าห้องน้ำมาคือใครปวดฉี่นี่ก็โอ้โหโหดเลยนะคือผมก็จะบอกว่าเข้าห้องน้ำไม่เรียบร้อยเหมือนกัน นะครับผมวิ่งไปเข้าห้องน้ำ รอบสองรอบอะ end credit ยังไม่มาเลยนะต้องรอดู <laughs> รอ นะครับ ก็โดยรวมก็ให้7ให้7ให้7ได้นะครับเรื่องนี้ก็ เรียกว่าพักหลังๆมาอย่าไปคาดหวังเลยนะครับมาเวลเอ้ยแต่เดดพูลอ่ะผมไอตอนเดดพูลมาผมไม่ได้คาดหวังเลยนะอันนี้คือมันนะครับแต่ captain America ผมไม่ได้คาดหวังนะผมดู trailer แล้วผมดู teaser trailer แล้วผมไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะนะก็ไม่รู้จะมันหรือเปล่าแต่ก็ไปดูกันจริงก็มันนะ ต่อจาก captain America Brave New World ก็น่าจะเป็น Thunderbolts Thunderbolt เนี่ยอันนี้คือความหวังสุดท้ายเลยมั้งแล้วก็ Fantastic Four นะ ไอ้ Fantastic Four กับ Thunderbolt ผมคิดว่าน่าจะเป็นความหวังของ MCU นะต่อไปแล้วนะเพราะว่ามันเหมือนจะเป็นการ ปูแล้วนะครับแต่ก็อีก2 ปี 3 ปีก็จะได้ดู Secret War นะ 2027 2028 อีกยาวนะครับ แล้วก็ มันผมคิดว่า Marvel MCU ผมคิดว่ามีเรื่อยๆนะมีเรื่อยๆนี่ป่านนี้กว่ามันจะจบซีซั่นกว่ามันจะจบทุกเรื่องราวอ่ะ โหไม่รอกันปี อีก20-30 ปีอ่ะไม่น่าเชื่อนะอาจจะยังไม่จบนะถ้าผ่านไปแบบ20 ปีข้างหน้าและ MCU ยังไม่จบอ่ะผมคิดว่าโหนะแต่จริงๆเฟส1เฟส2อ่ะเฟส เหมือนตอนนี้มาเวลกำลังจะเข้าสู่เฟส5แล้วมั้ง ผมไม่ได้ตามข่าวนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้แฟนมาเวลนะเหมือนจะเข้าเฟส5แล้วมั้งนะอันนี้คือความรู้สึกนะคือมันก็จริงๆมันก็จบได้ตั้งแต่ Endgame แล้วล่ะแต่มันแค่ปูว่ามันมีจักรวาลอื่นนะมันมี multiverse อื่นนะมันอะไรอย่างนี้นะคือมันก็เล่าเรื่อยๆนะครับ นะครับก็ไม่มีอะไรให้พูดถึงเยอะแยะเท่าไหร่นะเรื่องนี้Brave New World นะ ก็ไปดูได้ก็คุ้มบอกเลยคุ้ม ไม่เสียดายนะส่วน M Pass นี่ M Pass ก็เสียส่วนต่าง20นะก็เสียนะครับมันมาเวลนี่มันจะเสียตังค์อยู่แล้วนะเสียส่วนต่าง20นะ M Pass วันนี้ผมไปดู ดีนะผมลบสปอยได้ <laughs> ผมลบสปอยตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะสปอยได้แล้ว เพราะว่าผ่านมา3-4 วันแล้วนะ คนก็น่าจะดูไปแล้ว คะแนน Rotten Tomato นี่ไม่ค่อยสู้ดีนะ ประมาณ 30 โอ้โหมะเขือเน่าเลยนะครับ โอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรให้พูดถึงแล้วนะครับผมแต่ก็ต้องรอดู Doctor Doom แล้วจาก ปีหน้าปี2-3 ปีข้างหน้า Doctor Doom เดี๋ยวก็น่าจะเป็นความหวังสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ ไปแล้วนะครับ ก็ฝากไปดูด้วยนะครับเรื่อง Captain America Brave New World นะครับไปดูกันได้นะ คุ้ม นะผมคุ้มจริง ๆนะครับ แต่ก็มีบางฉากที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะเออมันเป็นความโม้นะเออจบแล้วเพียงเท่านี้ครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ